สวัสดีครับ ต้นแก่คะน้าฮ่องกง ปอกเปลือก หั่นครับ หั่นเฉียง หั่นไปจนครบครับ หั่นบางนะครับ ไม่ต้องหนามาก เพราะว่าผัดโดยไม่ต้องลวกนะครับ หั่นเสร็จแล้วใส่กะละมัง ใส่น้ำสะอาดให้ท่วมเลย แช่ทิ้งไว้ก่อน กระเทียมสับ สับไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วพักไว้ หมูสามชั้นสไลด์ครับ ทำน้ำซอสไว้ผัดครับ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แป้งข้าวโพด ใส่น้ำสะอาดลงไป และคนให้เข้ากันครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัด หมูสามชั้นลงไปผัดครับ ใส่ซีอิ๊วดำไปลงไปนิดหน่อยครับ ผัดจนหมูสุก หมูสุกพักไว้ก่อน ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมให้หอมครับ ผัดกระเทียมจนหอมแล้วใส่ผักลงไป ผัดผักให้สลดเลยนะครับ ให้ยุบลงเลย ใส่หมูลงไป ใส่น้ำผัดลงไป สุดท้ายใส่เหล้าจีนลงไปนิดหน่อยครับ พอให้หอม เร่งไฟให้แรงครับ ผัดไม่ต้องนานนะครับ ผัดไม่นานเกินไปผัดมันผักมันก็จะสวยครับ ผัดอีกแป๊บเดียวผัดแค่ให้เข้า ให้เข้ากันแค่นั้นเองครับ ปิดไฟครับ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ